เออมื้อนี้มากินเนาะแจ่วจินายแจ่วจิรอเนาะเออแจ่วอาหาอาหารใต้ดินได้มื้อนี้จิรอจินายไทยใต้ไทยใต้เอิ้นหยังจิรอ
โปมปม
ไทยใต้เอิ้นจิรอเนาะไทยเหนือเอิ้นจินายเด้อ
เอาเลยแม่ตัวเองคือว่านะ
อืมแซ่บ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 อืมคักคัก
เอามือจับ
อืมจำจำ
จังหน่อยก็ออก
จำเป๊ะจำเป๊ะอืมแซ่บแซ่บแซ่บไปเลยอืมอืม
เรื่องตรงนะ
โอ้มีมักลิ้นไม้เลยเนาะบางคนก็เอิ้นบางบ่อนก็เอิ้นมักมักหยังก็
เป็นฟ้า
ลิ้นฟ้า
ลูกา
ลิ้นกา ลิ้นหยังอีกอืมอืมขม กินกับซอยจุเนาะกินกับลาบซีนเนาะอืมแซ่บอ้าว
ไอ้ว่าสิแม่มันก็จะคือ
<laughs>
บอกวิธีหา
เด้อเด้อเด้อเจ้าจีนายครับแจ่วก็มีแต่มักเผ็ดนะอืม
น่าจะว่าเจียว
เผ็ดหลายแท้กินกับมักลิ้นไม้อีกโอ้แห้งเผ็ดเลยอืมอืมครับมักลิ้นไม้เข้าไปลงไปเลยอืมเออสดชื่นเนาะ
ของท้อง
เฮ็ดคือเออสดชื่นเนาะลงท้องว่าจังไดก็สิลองเฮ็ดคือเออสดชื่นมึงเด้อ <coughs> แจ่วจินายลงท้องอืมครับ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 อืมคั่วกินลาวแซ่บเลยอาหารลาวเฮาอันนี้อยู่ต่างประเทศเขาสิมีบ่เนาะจินายเนาะ
ก็เช่าละบางหูบางตา
อยู่ต่างประเทศเออก็จะส่งไปนะเนาะแบบอยู่ของมีปลาเนาะฝากไว้
อาหารไทยก็
เราอยู่ตลาดไทยเนาะ อยู่ต่างประเทศอยู่ตลาดไทยก็มี มักแพงเลยเนาะ
เสียแข็งแล้ว ที่ไหนเขาก็เสียแข็งที่ไหนทำ
นายก็แซ่แข็ง